มาพี่น้องมาได้กินข้าวนำกันมาได้พี่น้อง เป็นจั่งใดน้อ พี่น้องทำคลิปมื้อนี้ กินข้าวนำกันมา แซ่บๆพี่น้องเอ้ย จ้าเนาะคลิปหน้าเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า เสนอพี่ตอนน้อง ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ข้าว เสียงฝนรินนำจากพี่น้องเสียงฝนรินนำ <coughs> รินจั่งซี้ก็เข้าก็ไคแหน่ ดีใจฝน ริน พี่น้องมาเด้อกินข้าวนำกันจ้า แซ่บๆพี่น้อง ข้าว กินข้าวนำกันมา แซ่บๆพี่น้องเอ้ย เสียงฝนรินนำจ้ะพี่น้อง เสียงฝนรินนำ <coughs> รินจั่งซี้ก็เข้าก็ไคแหน่ ดีใจฝนริน กินข้าวนำกันมา มาพี่น้องมาเด้อ ข้าวนำกันมา จ้า อร่อยอร่อยจ้า กิน พี่น้องมาเด้อ กินข้าวนำกันจ้า แซ่บๆพี่น้อง จ้าเนาะ คลิปหน้าเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า มีความสุขความเจริญเด้อจ้าเด้อ เฮงๆปังๆรวยๆเด้อจ้าเด้อ มีความสุขสุขคน เสียงฝนรินนำจ้ะพี่น้อง เสียงฝนรินนำ <coughs> รินจั่งซี้ก็เข้าก็ไคแหน่ ดีใจฝนริน มีความสุขความเจริญเด้อจ้าเด้อ เฮงๆ ปังๆ รวยๆ เด้อจ้าเด้อ มีความสุขสุขผู้ รินมาซี้ก็ข้าวบ่เหี่ยวเลยเนาะพี่น้อง ริน พี่น้องมาเด้อ กินข้าวนำกันจ้า แซ่บๆ พี่น้อง มาพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อจ้าเด้อพี่น้อง รินมาซี้ก็ข้าวบ่เหี่ยวเลยเนาะพี่น้อง ฝนเริ่มรินป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กแล้วพี่น้อง คันรินจั่งซี้ก็ไคแน่เนาะ ฝนเริ่มรินป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กแล้วพี่น้อง คันรินจั่งซี้ก็ไคแน่เนาะ คันริน ข้าว เสียงฝนรินนำจ้ะพี่น้อง เสียงฝนรินนำ <coughs> รินจั่งซี้ก็ข้าวก็ไคแน่ ดีใจฝนริน จ้าเนาะ คลิปหน้าเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า พี่น้องมาเด้อ กินข้าวนำกันจ้า แซ่บๆ พี่น้อง รินมาซี้ก็ข้าวบ่เหี่ยวเลยเนาะพี่น้อง จ้าเนาะ คลิปหน้าเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า เสนอพี่ตอนน้อง ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เสียงฝนรินนำจ้ะพี่น้อง เสียงฝนรินนำ <coughs> รินจั่งซี้ก็เข้าก็ไคแหน่